วันนี้อ้อยก็มีสามวิธีนะคะพูดยังไงให้พลังบวกนะคะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่ะนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ให้คุณระวังคำพูดเล่นๆของคุณนะคะนะคะสังเกตไหมคะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยนะคะชีวิตมันก็มีเรื่องเครียดเรื่องอะไรอยู่แล้วนะคะเราก็อยากจะแบบว่า พูดเล่นๆพูดสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโพสอะไรลงไปใน Facebook นะคะที่มันจะทำให้เราแบบผ่อนคลายหรือว่ากังวลใจในเรื่องที่เราแบบไม่โอเคกับชีวิตบ้างนะคะอ่านะคะโดยที่เราลืมลืมนะคะหรือว่าเราไม่รู้ว่ามันมีกฎข้อนี้อยู่นะนะคะมันมีพลังงานตัวนี้อยู่บนโลกนี้นะนะคะคำพูดเล่นๆที่อ้อยพูดถึงยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอ่อที่เห็นในฟีดทั่วไปนะคะ Facebook ทั่วไปนะคะเช่น ฉันน่ะเหรอนะคะ เงินไม่มีหรอกแต่หน้าเงินไม่มีแต่หน้าตาดีไปวันๆเออนะคะอันนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะประโยคนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าเงินนะนะคะแต่ว่าเป็นกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะคือว่าคือฉันจนมากช่วงนี้นะคะเงินฉันไม่พอใช้อะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ใช่กระเป๋าเงินนะแต่ว่าเป็นกระเป๋าเก็บเอกสารนะคะอ่านะคะหรือบางคนนะคะที่รูปร่างนะนะคะอวบอันอะไรแบบเนี้ยนะคะบอก เพื่อนมาชวนไปกินนู่นนี่นั่นนะคะชวนไปกินหมูกระทะอะไรเงี้ยเราบอกเราพูดออกไปว่านะมึงไม่ต้องชวนกูไปกินหรอกแค่กูได้กินกูก็อ้วนแล้วอะไรแบบเนี้ยอ่าเนี่ยนะก็คำพูดเล่นๆทีเล่นทีจริงนะคะ แฟนน่ะเหรอมีก็เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยนะคะ ลูกน่ะเหรอนะคะไม่ติดยาก็บุญแล้วนิสัยเหมือนพ่อมันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ช่วงนี้น่ะเหรอ จนสุดๆนะคะจนสุดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เอบอกพี่เอโพสต์บ่อยโอ้พี่เอนะคะ ผิดผิดนะคะพี่เอนะคะเอาใหม่เอาใหม่นะคะนะคะประมาณแบบเนี้ยนะคะ ลักษณะนี้บางคนนะคะบางคนหาทางออกไม่ได้นะคะบางคนแบบว่าถึงขั้นพีคสุดๆนะคะถึงขั้นอธิษฐานขอเลยค่ะเช่นนะคะ เอามานะคะเรื่องอะไรที่มันแย่ๆนะคะ เอ่อที่มันอะไรที่มันแบบว่าสุดๆกว่านี้นะคะมีอีกไหมมาส่งมาเลยนะฉันพร้อมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออธิษฐานขอเรื่องแย่ๆให้กับตัวเองนะคะนะคะยักษ์จินนี่ก็จะออกมาทำงานนะคะเพื่อนๆรู้จักยักษ์จินนี่ไหมคะ ใน อลาดินกับตะเกียงวิเศษนะคะ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะได้อะไรนะคะให้เอาตะเกียงออกมาแล้วถูใช่ไหมคะถูถูถูที่ตะเกียงนะคะยักษ์จินนี่ก็จะออกมาค่ะนะออกมาแล้วก็ประทานพรนะคะก็คือให้พรตามที่เราขอนะคะปันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นเลยนะคะก็คือคนที่แบบว่ามามาอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยมาอีกเลยมามาฉันพร้อมรับฉันพร้อมรับอะไรแบบเนี้ยนะคะมันคือมันคือปลาหมอตายเพราะปากนะนะคะก็คือแบบว่าอธิษฐานขอเรื่องแย่ๆนะคะของตัวเองนะคะเป็นประโยคที่คิดไม่ถึงนะคะพี่เอบอกนะคะใช่นะคะ งานนี้อย่าลืมนะคะ การพูดลักษณะนี้นะคะ มันคือปลาหมอตายเพราะปากนั่นเองนะคะ ถ้าใครเคยเป็นแบบนี้นะคะ อ้อยก็อยากจะให้เป็นไปได้เนาะ ก็คือเรา เราเปลี่ยนใหม่อะค่ะ เราปรับใหม่นะคะ ให้เรามีความเข้าใจใหม่ค่ะ ว่าคำพูดลักษณะแบบนี้หรือการพูดเล่นๆแบบนี้เป็นสิ่งที่เราแบบว่าไม่ไม่ไม่น่าจะทำไม่ควรทำคือตัดออกไปเลยจากชีวิตอะนะคะ พี่ม้วนสวัสดีนะคะ <laughs> คิดถึงจังเลยนะคะ โอเคนะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือ อ่าระวังคำพูดเล่นๆนะคะ ไม่ได้พูดถึงอย่างเดียวบางคนเนี่ยนะคะ พูดถึงที่อ้อยเห็นใน Facebook นะคะ รวมถึงการตั้งชื่อ Facebook ของตัวเองด้วยนะคะ อย่างมีเพื่อนบางคนเนี่ยนะคะ ตั้งชื่อ Facebook นี่นะคะ จนจังกูอะไรเงี้ย เคยเห็นไหมคะ คนที่ตั้งชื่อ Facebook จนจังกู หรือชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน อะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเห็นบ่อยมากเลยนะคะ เออ เราก็คิดในใจว่าเขาคิดยังไงนะ เขาถึงตั้งชื่อ Facebook ของเขาแบบนั้น นะคะ มันเป็นการเหมือนว่าเหมือนแช่งตัวเองอะค่ะ เออ มันเป็นการแช่งตัวเองอะเนาะ เราก็เลยแบบว่า เออ มีความสงสัยเนี่ยเกิดขึ้นในใจนะคะ อันนี้เป็นข้อแรกนะคะ ระวังคำพูดเล่นๆของตัวเองนะคะ ข้อที่สองค่ะ เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ เลือกพูดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆค่ะนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่า เออ คนนี้มันเหมือนว่ามีวาจาประกาศสิทธิ์เนาะ เวลาพูดอะไรดีๆออกมานะ มันจะสำเร็จเป็นแบบนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่มีวาจาประกาศสิทธิ์ก็คือเป็นคนที่ เลือกพูดนะคะ ถึงเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะพี่มนต์คิดถึงเหมือนกันนะคะนะคะ พูดถึงสิ่งเลือกพูดถึงเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอะค่ะนะคะ เรานึกถึงภาพถ้าพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดนะคะ ถ้าพูดถึงตัวเราเป็นเสาส่งสัญญาณนะคะ เราส่งคลื่นพลังงานนะคะ ออกไปนะคะ ความถี่ออกไปเนี่ยนะคะ คลื่นพลังงานของเราที่มันชัดเจนเนี่ยนะคะ เราส่งออกไปเนี่ยว่าเราอยากได้อะไรจริงๆ เราต้องการอะไรจริงๆ แล้วเราส่งออกไปนะคะ จักรวาลหรือว่ากฎแห่งการดึงดูดนะคะ ก็จะส่งสิ่งที่เราต้องการกลับมาให้กับเราอย่างถูกต้องชัดเจนแม่นยำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการพูดถึงเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ พี่สนั่นพี่สนั่นสวัสดีนะคะนะคะ อันเนี้ยนะคะ อะไรบ้างล่ะที่เราต้องการจริงๆนะคะ ลองดูนะคะว่าชีวิตเนี้ยเราต้องการอะไรจริงๆบ้างล่ะนะคะ อย่างเช่นนะคะ ปีนี้นะคะ ฉันได้โบนัสเต็มแม็กแน่นอนมันชัวร์มากอะไรเงี้ยนะ เราอยากจะได้มันจริงๆนะคะ ปีนี้ฉันถอยรถคนคันใหม่ได้แน่ๆ ฉันเชื่อมั่นอย่างมากนะคะ หรือฉันอยากจะเป็นคนหนึ่งที่รวย รวยอะนะคะ รวยอะไม่ใช่ฐานะปานกลางหรือว่าพอมีพอกินนะคะ ฉันรวยฉันเชื่อว่าฉันรวยได้นะคะฉันเชื่อว่าฉันจะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ฉันรวยฉันรวยนะคะรวยเลยค่ะ อย่าพอเพียงอย่าพอมีพอกินนะคะรวยเลยค่ะถ้าต้องการจะรวยก็คือบอกฉันจะเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะฉันรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เงินหาง่ายนะคะแค่กระดิกนิ้วก็มาแล้วฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ฝึกพูดชื่นชมตัวเองนะคะชื่นชมตัวเองอะค่ะทุกอย่างที่มันเป็นตัวเราอะค่ะมันสุดยอดแล้วนะคะคนอะไรหน้าตาดีจังเลยคนอะไรน่ารักจังเลยคนอะไรสุดยอดขนาดนี้นะคะโคตร perfect อะไร คนอะไรเนี่ยใครๆก็รักอะไรแบบเนี้ยนะคะพูดไปค่ะนะคะพูดไปนะคะสิ่งถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะพูดถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆประมาณนี้นะคะเลือกเป็นเสาส่งสัญญาณที่ส่งคลื่นพลังงานออกไปอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะข้อที่สามนะคะ ให้ใส่ความรู้สึกอยากได้จริงๆเวลาที่เราพูดถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ การที่เรารู้สึกนะคะว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้เรามีความสุข อย่างแรกก่อนเลยคือมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะเต็มอิ่มในความรู้สึกนะคะในหัวใจนะคะ พูดแบบตั้งใจนะคะไม่ใช่พูดลอยๆเวลาที่เราพูดนะคะพูดกับตัวเองค่ะพูดบ่อยๆซ้ำๆหน้ากระจกเช้าเย็นอะไรก็ว่าไปนะคะ พูดจนตัวเองเชื่อค่ะ ว่ามันได้มาแล้วอะเออจำได้ไหมพูดจนตัวเองเชื่อว่ามันได้มาแล้วอะค่ะนะคะบันทึกข้อมูลนั้นน่ะนะคะความรู้สึกนั้นลงในสมองส่วนจินตนาการของเราให้ได้นะคะ เช่นนะคะ เราอยากได้รถคันใหม่ เราบอกว่าปีนี้เราจะถอยรถคันใหม่ได้แน่นอนนะคะ ทุกๆครั้งนะคะที่เรา ขับรถไปทำงานขึ้นนั่งนะคะวางมือบนพวงมาลัยให้คุณนึกถึงนะคะว่าพวงมาลัยรถคันนั้นน่ะที่คุณกำลังขับอยู่มันเป็นพวงมาลัยรถคันใหม่นะคะเป็นรถในฝันเป็นรถที่คุณกำลังจะซื้อนะคะ ทุกๆครั้งที่คุณนอนอยู่บนบ้านนะคะ คุณหลับตานะคะแล้วนึกว่ารถคันที่คุณจะซื้อนั้นเนี่ยนะคะมันจอดอยู่ในโรงจอดรถข้างล่างหรือมันจอดอยู่หน้าบ้านของคุณแล้วพรุ่งนี้คุณก็ออกไปแล้วขับมันออกไปทำงาน นะคะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะให้ใส่ความรู้สึกตรงนั้นเข้าไปนะคะ ถ้าบางคนคิดว่าตัวเองได้ไปเที่ยวรอบโลกก็ให้คิดจินตนาการถึงประเทศถึงที่สถานที่ที่คุณอยากจะไปนะคะคุณอยากไปเที่ยวไหนนะคะ สถานที่นั้นที่คุณเคยเห็นในสารคดีในภาพมันเป็นยังไงนึกถึงตัวเองนะคะว่าไปยืนมองมันอยู่นะคะว่าได้ไปเที่ยวตรงนั้นนะคะลักษณะนี้นะคะ คิดถึงว่าถ้าคิดว่าตัวเองรวยนะคะ นึกถึงว่าตัวเองเนี่ยนะคะไปเดินห้าง อาจจะเป็นห้างหรูที่เราไม่คิดว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสไปเดินหรือว่าไปซื้อของในห้างนั้นได้นะคะ แต่ให้นึกถึงภาพตัวเองไปเดินนะคะแล้วไปเลือกซื้อของนะคะซื้อทุกอย่างที่เราอยากจะซื้อโดยไม่ต้องดูว่าเงินเหลือเท่าไหร่ เพราะเรารวย อืมลักษณะแบบนั้นให้นึกถึงว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยค่ะเราจะมีความสุขขนาดไหนนะคะประมาณนี้นะคะใส่ความรู้สึกอยากได้จริงๆนะคะ เวลาที่คุณพูดถึงสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ อีกสองเรื่องสำคัญนะคะที่ฝากไว้นะคะ ซึ่งสำคัญมากในเรื่องของการพูดนะคะเพื่อที่จะให้พลังกับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งต้องทำให้ได้นะคะต้องทำให้ได้นะคะสองข้อนี้ที่ว่ามาฝากนะคะข้อแรกนะคะ ห้ามบ่นค่ะ หยุดบ่นเลยนะคะ ห้ามบ่นทุกเรื่องนะคะห้ามบ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือว่าบ่นเรื่องคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนในครอบครัวนะคะห้ามบ่นนะคะการบ่นเนี่ยนะคะมันเหมือนการสาปแช่งตัวเองนะคะ อ่าพูดไปบ่นไปเป็นการส่งพลังงานลบให้กับตัวเองนะส่งพลังงานลบให้กับตัวเองเช่นทำงานอยู่บ่นนะคะ เหนื่อยว่ะเบื่อว่ะเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้เงินสักทีอะไรแบบเนี้ยนะคะถ้าเราจับความรู้สึกตัวเองได้นะคะ ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะหรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะเช่นนะคะ สนุกดีนะคะ เออนะคะชอบอะนะคะงานแบบเนี้ยนะคะมีงานเพิ่มเติมวันหยุดเนี่ยมันทำให้ได้ตังค์เยอะดีชอบอะอะไรแบบเนี้ยนะคะให้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะให้เปลี่ยนใหม่เลยห้ามบ่นนะคะทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องกากบาทไว้นะคะห้ามบ่นนะคะ ข้อที่สองค่ะ อย่าพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการเลย จะดีกว่านะคะ อย่าพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการเลยค่ะพูดถึงกฎแห่งการดึงดูดเนี่ยนะคะหรือว่าคลื่นพลังงานเนี่ยนะคะตัวเนี้ยนะคะ เขาจะไม่ได้รู้ว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการอะไรเขาแยกแยะไม่ออกนะคะคำว่าไม่คำว่าอย่าอะไรแบบเนี้ยแยกแยะไม่ออกนะคะ เขาสรุปอย่างเดียวว่าคุณคิดถึงเรื่องอะไร คุณพูดถึงเรื่องอะไรนั่นแสดงว่าคุณชอบ เขาก็จะจัดแบบนั้นมาให้นึกออกไหมคะอ่าถ้ายังไม่เห็นภาพนะคะอ้อยมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะอยากให้เพื่อนๆที่ถ้าฟังอยู่เนาะนะคะลองหลับตาลงนะคะแล้วฟังแล้วทำตามที่อ้อยบอกนะคะหลับตาลงแล้วฟังตามที่อ้อยบอกนะคะ เริ่มนะคะนะคะ หลับตาค่ะ ให้คุณนะคะอย่านึกถึงกระต่ายสีขาวสามตัวค่ะ อย่านึกถึงกระต่ายสีขาวสามตัวขนปุกปุยพ่อแม่ลูกค่ะ อย่านึกถึงกระต่ายสามตัวขนปุกปุยพ่อแม่ลูกในตาสีชมพูค่ะ อย่านึกค่ะอย่านึกถึงกระต่ายสามตัวพ่อแม่ลูกขนปุกปุยดวงตาสีชมพูวิ่งเล่นในสนามหญ้าค่ะอย่านึกค่ะอย่านึก คนที่หลับตาทำอะไรอยู่คะ นะ คนที่หลับตาทุกคนนะคะ ก็จะนึกถึงกระต่ายสามตัวค่ะสีขาวขนปุกปุยพ่อแม่ลูกตาแบ๊วสีชมพูนะคะวิ่งเล่นในสนามหญ้าอย่างมีความสุขนะคะ คุณคิดทำไมคะก็อ้อยบอกว่าอย่าคิดไงคะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะเดียวกันนะคะว่ากฎแห่งการดึงดูดหรือพลังงานตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะคะว่าอันไหนคุณชอบหรือคุณไม่ชอบคุณอยากทำหรือคุณไม่อยากทำคุณอยากได้หรือคุณไม่อยากได้นะคะ มันดูอย่างเดียวว่าคุณคิดถึงอะไร คุณพูดถึงอะไรออกมานั่นหมายถึง กฎแห่งการดึงดูดจะดึงสิ่งนั้นนะคะกลับมาให้คุณนั่นเองนะคะอันนี้ตัวอย่างเนาะนะคะ กฎแห่งการดึงดูดนะคะไม่รับรู้คำว่าไม่และคำว่าอย่านะคะบางคนเนี่ยนะคะรู้จักกฎแรงดึงดูดค่ะรู้จักกฎแห่งการดึงดูดค่ะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันอยู่ค่ะนะเนี่ยค่ะพี่ปีนี้หนูตั้งเป้าหมายค่ะในชีวิตแล้วค่ะโดยใช้กฎแห่งการดึงดูดเนี่ยแหละค่ะนะคะค่ะหนูตั้งเป้าหมายว่ายังไงคะนะคะ ปีนี้ค่ะหนูจะปลดหนี้ให้ได้ค่ะ อืมนะคะปีนี้หนูจะปลดหนี้ให้ได้ค่ะเป็นไงคะ จักรวาลหรือกฎแห่งการดึงดูดได้ยินคำว่าหนี้ค่ะ นะคะก็คิดว่าคุณชอบนะคะคิดว่าคุณชอบอะค่ะหนี้อะค่ะก็เลยส่งหนี้มาให้คุณอีกค่ะนะคะเห็นไหมคะการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะ คุณต้องตัดการพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิตนะคะออกไปจากพจนานุกรมเลยนะคะอ้าวแล้วถ้าเราอยากจะปลดหนี้อะนะคะเราต้องทำยังไงล่ะนะคะคุณก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ค่ะจากเป้าหมายที่บอกว่าคุณจะปลดหนี้ให้ได้ภายในปีนี้นะคะ หนี้ของคุณมีเท่าไหร่คะนะคะอ่าสมมติว่าหนี้ของคุณมีหนึ่งล้านนะคะคุณต้องการที่จะปลดหนี้ภายในหนึ่งปีใช่ไหมคะสิบสองเดือนเป้าหมายของคุณอาจจะเป็นปีนี้ฉันจะมีรายได้นะคะเดือนละ หนึ่งแสน บาทขั้นต่ำ อ่าปีนี้ฉันจะมีรายได้ขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปอะไรเงี้ย ถ้าคุณมีรายได้เดือนละแสนคุณมีหนี้หนึ่งล้านปีนี้คุณปลดหนี้ได้ไหมคะ ได้ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายใหม่ ตั้งเป้าหมายอะค่ะนะคะแบบ แบบใช้กฎแห่งการดึงดูดโดยเลี่ยงเป้าหมายเลยเลี่ยงตั้งแต่ หัวข้อของเป้าหมายเลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะทุกวันนี้นะคะเราสร้างชีวิตนะคะ จากวิธีคิดนะคะแล้วก็วิธีพูดของเราโดยไม่รู้ตัวนะคะ ชีวิตเรานะคะจะเป็นอย่างที่เราคิดนะชีวิตเราก็จะเป็นอย่างที่เราพูดแล้วผลลัพธ์นะคะมันก็จะออกมาตามนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเราคิดถูกนะคะถ้าเราพูดถูก แล้วถ้าเราทำถูกนะผลลัพธ์มันก็ต้อง ออกมาถูกต้องชัดเจนแบบที่เราต้องการนะคะ พูดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการอะไรที่ไม่ต้องการไม่พูดนะคะ ห้ามบ่นนะคะห้ามบ่นนะคะสำคัญเลยนะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่อ้อยเตรียมมานะคะฝากทุกๆคนในวันนี้นะคะสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะส่งท้ายด้วยนะคะเวิร์กช็อปนะคะสำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะในเรื่องของการพูดนะคะเพื่อให้ ชีวิตเนี่ยมันมันดีขึ้นนะคะอ้อยก็มีเวิร์กช็อปง่ายๆนะคะเวิร์กช็อปง่ายๆนะคะมาฝากนะคะ ทั้งหมดสามข้อค่ะนะคะระยะเวลาของการทำเวิร์กช็อปก็คือหนึ่งสัปดาห์นะคะเจ็ดวันก็คือจนกว่าที่เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะคะวันอาทิตย์นะคะ เวิร์กช็อปที่ว่านี้ทำยังไงนะคะ เวิร์กช็อปที่ว่านี้ยังไงนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ให้คนที่เข้าร่วมนะคะหรือคนที่อยากจะทดสอบตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้ไหมนะคะข้อหนึ่งห้ามบ่นเลยนะคะ ห้ามบ่นทุกเรื่องนะคะห้ามบ่นเป็นระยะเวลาเจ็ดวันเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะห้ามบ่นทุกเรื่องถ้าตัวถ้าเผลอบ่นทำยังไงนะคะ ถ้าเผลอบ่นนะคะให้เอานิ้วชี้ค่ะ นะแล้วปาดคอตัวเองฆ่าตัวตายไปค่ะ นะ <laughs> ฆ่าตัวตายไปค่ะนะคะถ้าเผลอบ่นนะคะ ข้อที่สองค่ะนะคะ ห้ามนินทาค่ะ ห้ามนินทาใครเด็ดขาดนะคะตลอดระยะเวลาเจ็ดวันนี้ค่ะถ้าเผลอนินทาทำไงคะให้เอานิ้วชี้ปาดคอตัวเองแล้วฆ่าตัวตายไปค่ะ นะคะ <laughs> อ่ามีเวิร์กช็อปด้วยพี่เออย่าลืมนะคะ <laughs> อ๋อขอบคุณมากครับดำดำคุงนะคะข้อสองนะคะห้ามนินทานะคะอย่าลืมนะคะห้ามนินทาเด็ดขาดนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าใครนินทาให้ใช้นิ้วชี้ปาดคอตัวเองฆ่าตัวตายไปค่ะนะข้อที่สองนะคะ ข้อที่สามค่ะ ห้ามพูดเรื่องไม่ดี ห้ามพูดเรื่องลบๆนะคะทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นค่ะข้อที่สามห้ามพูดเรื่องที่ไม่ดีห้ามพูดเรื่องที่ลบๆทั้งของตัวเองและของคนอื่นค่ะถ้าใครนะคะเผลอพูดเรื่องลบๆหรือเรื่องไม่ดีทำไงคะให้ใช้นิ้วชี้ปาดคอตัวเองฆ่าตัวตายไปค่ะ นะคะ <laughs> ดูนะคะแล้วเรามาดูนะคะแล้วทุกคนสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราตายแล้วเกิดใหม่มากี่รอบนะคะคือฆ่าตัวตายไปกี่รอบสามเรื่องนะคะหนึ่งห้ามบ่นสองห้ามนินทาสามก็คือห้ามพูดเรื่องไม่ดีหรือว่าเรื่องลบๆเด็ดขาดเจ็ดวันนี้นะคะแล้วมาดูว่าเราให้คะแนนตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเวิร์กช็อปนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะบ้างสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาติดตามนะคะก็ฝากไว้นะคะเป็นเกร็ดนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้ในชีวิตได้นะคะ